สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่การประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพ และประสิทธิภาพด้านการกำกับดูแล การควบคุมกิจการน้ำบาดาล ภายใต้พระราชบัญญัติน้ำบาดาลพุทธศักราช 2520 ประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 และวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ สำหรับการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นก็สืบเนื่องจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลการประกอบกิจการน้ำบาดาล ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาลพุทธศักราช 2520 โดยมีหน้าที่ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาล ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของประเทศ ซึ่งในปัจจุบันการดำเนินการด้านการควบคุมกำกับดูแล การประกอบกิจการน้ำบาดาล ก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง การประชุมดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 19-20 มีนาคม 2567 โดยในพิธีเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการได้รับเกียรติจาก ดร.อรินทร์ ชินธรารักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศทรัพยากรน้ำบาดาล ผู้แทนอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ โดยในการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการทั้ง 2 วันนี้นะคะ ก็มีหัวข้อการบรรยายพิเศษมากมายค่ะ เช่น หัวข้อ Data Cleansing การเคลียร์ระบบก่อนใช้งานระบบ New GCL ซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ตอบโจทย์ให้แก่ผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการให้องค์ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพุทธศักราช 2561 ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากรจากกรมทรัพยากรน้ำ กฎหมายดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องกับการจัดสรรน้ำของประเทศไทย โดยแบ่งเป็นประเภทการใช้น้ำด้านอุปโภคบริโภค การรักษาระบบนิเวศ การบรรเทาสาธารณภัย จารีตประเพณี การคมนาคม และอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้อง ซึ่งผู้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการทั้ง2วันนี้ประกอบด้วย ผู้อำนวยการหรือผู้แทนจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด และเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล รวมทั้งสิ้น 300 ราย ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล รู้ใช้ รู้รักษา รู้คุณค่า ร่วมพัฒนาน้ำบาดาล